คุณรู้หรือไม่ว่าในบรรดาทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดเนี่ยทำไมสิทธิบัตรถึงสำคัญกับธุรกิจ Startup ถ้าจะถามว่าในบรรดาทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดเนี่ยอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับ Startup คำตอบก็คือสิทธิบัตรนั่นเองทำไมสิทธิบัตรถึงสำคัญสำหรับธุรกิจ Startup เนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูก่อนว่า Startup เนี่ยเป็นธุรกิจอะไร Startup เนี่ยเป็นธุรกิจที่เน้นให้ความสำคัญในเรื่องของการให้บริการทางด้านสินค้าและบริการโดยใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเป็นหลัก หรือพูดง่ายๆก็คือขับเคลื่อนเทคโนโลยีของคุณโดยใช้นวัตกรรมนั่นเอง เราจะเห็นได้ง่ายๆเลยอย่างเช่น Startup ทั่วไป อย่างเช่น Grab Taxi นั่นก็คือแก้ปัญหาเรื่องของการเรียกแท็กซี่หรือ Via Bus ที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิคอย่างเช่น ปัญหาการรอรถเมล์ของคนกรุงเทพเป็นต้น ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าธุรกิจ Startup เนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่ใช้นวัตกรรมเป็นหลักในการที่จะแก้ปัญหาของคนกรุงเทพหรือปัญหาโดยทั่วไป ดังนั้นทรัพย์สินทางปัญญาที่จะเข้ามาในการปกป้องนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาทางเทคนิคก็คือสิทธิบัตรนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเนี่ยคือถ้าเกิดในส่วนของนวัตกรรมของเราเรามีสิทธิบัตรเราจดสิทธิบัตรที่ประเทศไทย เราก็จะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการที่จะใช้ที่จะขายที่จะผลิตหรือนำเข้ามาในประเทศไทยได้แต่เพียงผู้เดียวโดยที่ผู้อื่นไม่สามารถที่จะใช้หรือผลิตหรือขายนวัตกรรมแข่งกับเราในประเทศไทยได้ นี่คือประโยชน์ของสิทธิบัตรนั่นเองค่ะต่อไปนะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิทธิบัตรมันมีประโยชน์ยังไงกับผู้ที่มีนวัตกรรม ดังนั้นนะคะเรามาดูเงื่อนไขกันหน่อยว่าเงื่อนไขในการที่เราจะจดสิทธิบัตรได้เนี่ยเงื่อนไขมันมีอะไรล่ะคือมีทั้งหมด3ประการด้วยกันคือ1ต้องมีความใหม่ความใหม่เนี่ยต้องใหม่ทั่วโลกนะคะไม่ใช่ใหม่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียว2ก็คือขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นโดยที่ผู้ที่อยู่ในวงการเนี่ยไม่เป็นที่ประจักษ์โดยง่ายและ3คือประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ก็คือสามารถทำซ้ำได้นั่นเองในประเทศไทยมีสิทธิบัตรการประดิษฐ์อยู่ทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์กับอนุสิทธิบัตรการประดิษฐ์เนี่ยเรา requirement อย่างที่เรากล่าวเอาไว้ก็คือ3อย่างความใหม่ขั้นการประดิษฐ์แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ซึ่งจะมีอายุความคุ้มครองสูงสุด20ปีแต่อนุสิทธิบัตรเนี่ยเรา require แค่ความใหม่และความสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้เมื่อ requirement น้อยกว่าจึงมีอายุความคุ้มครองที่สั้นกว่าก็คือแค่ช่วงระยะเวลาอายุความคุ้มครองสูงสุด10ปีนั่นเองสำหรับอนุสิทธิบัตรค่ะทีนี้เราจะดูยังไงว่ามันมีความใหม่มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเราเทียบจากอะไร เราเทียบจากงานที่เปิดเผยไว้แล้วทั่วโลก ก่อนวันที่คุณจะยื่นขอรับสิทธิบัตรนั่นเองสมมุติคุณยื่นคำขอรับสิทธิบัตรวันที่1สิงหาคม 2563 เพราะฉะนั้นงานที่เปิดเผยไว้แล้วเนี่ยค่ะจะต้องเป็นงานที่เปิดเผยก่อนวันที่ 1 สิงหาคม 2563 นั่นเอง และงานที่เปิดเผยไว้แล้วเนี่ยคือทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น scientific journal article ในหนังสือพิมพ์ นิตยสารต่างๆ รวมถึงสิทธิบัตรที่จดในแต่ละประเทศ สิ่งเหล่านี้เอามาใช้ในการพิจารณาเรื่องความใหม่ทั้งสิ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมาร์ทโฟนนะคะ สมมุติว่าเราไปเจองานที่เปิดเผยไว้แล้วเนี่ยงานหนึ่งซึ่งเป็นงานที่ใกล้เคียงกับนวัตกรรมของเรา งานตัวนี้เปิดเผยองค์ประกอบทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือไมโครโฟนกับ speaker อย่างที่ 2 คือตัวหน้าจอสัมผัสหรือ touch screen อย่างที่ 3 คือกล้อง แต่เราเพิ่ม element ที่ 4 เข้ามาก็คือ fingerprint scanner เพื่ออะไร เพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิคก็คือสามารถปลดล็อกโทรศัพท์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เรามี element ที่ 4 เนี่ยแหละ มันคือทำให้เรามีความใหม่ และมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น เราจึงจดสิทธิบัตรได้นั่นเอง ในจุดจังหวะตรงนี้ที่เราจะไปจดสิทธิบัตรเนี่ย ถ้าเราได้ทำการ search ก่อนว่างานที่เปิดเผยไว้แล้วทั่วโลกก่อนเรายื่นขอรับสิทธิบัตรเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขหรือดูเงื่อนไขของตัวสิทธิบัตรได้ง่ายขึ้น และจดสิทธิบัตรได้ง่ายขึ้น การสืบค้นสิทธิบัตรนะคะ ก็จะมีประโยชน์อยู่หลักๆอยู่ 2 ประการด้วยกัน ประการแรกคือป้องกันไม่ให้เราละเมิดผู้อื่น เราจะ launch ของเราจะ launch นวัตกรรมของเราเราอาจไปละเมิดผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน อย่างอาทิเช่นนะคะสมาร์ทโฟนเมื่อกี้งานที่เปิดเผยอยู่แล้ว ดันเป็นงานสิทธิบัตรที่ได้รับจดสิทธิบัตรในประเทศไทยแล้วอะค่ะ และเขามีองค์ประกอบ3องค์ประกอบ เราต่อยอดจากเขามาในองค์ประกอบที่ 4 เรามีความใหม่มีขั้นการประดิษฐ์ใช่ เราจดสิทธิบัตรได้ใช่ แต่เรามีครบองค์ประกอบทั้ง3องค์ประกอบของเขาเลย ดังนั้นถ้าเอกสารตัวนั้นเป็นสิทธิบัตรที่จดในประเทศไทย นั่นหมายความว่าเราละเมิดสิทธิบัตรเขา และเขาสามารถฟ้องร้องเราได้นั่นเอง ข้อที่ 2 ก็คือประโยชน์ในการได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยคือถ้าเราคิดง่ายๆ ก็คืออย่างเช่นสมมติดิฉันมีนวัตกรรมตัวหนึ่งดิฉันจะ launch สู่ตลาดทำธุรกิจ ดิฉันย่อมต้องไม่อยากให้ใครมาก๊อปปี้งานของดิฉันเมื่อเราทำธุรกิจแน่นอน เพราะฉะนั้นการจดสิทธิบัตรตรงนั้นแหละในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยจะเป็นการเปิดเผยว่าการประดิษฐ์ของเราเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้าง ดังนั้นเมื่อเปิดเผยลักษณะนี้การที่เรา search สิทธิบัตรเนี่ยเราก็จะได้เห็นรายละเอียดของนวัตกรรมใหม่ ๆ เทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มีเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลก ก็เป็นข้อมูลของเราในการที่จะพัฒนาต่อยอดขึ้นไปได้ในอนาคต และนอกจากนี้ยังสามารถที่จะดูได้ด้วยว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จดสิทธิบัตรในประเทศใดมากที่สุด การที่จดสิทธิบัตรในประเทศใดที่มากที่สุด ก็คือเขาต้องการปกป้องนวัตกรรมของเขาในประเทศนั้นๆ นั่นหมายความว่าเขามีตลาดที่ประเทศนั้นๆนั่นเอง ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้จึงเป็นข้อมูลในเรื่องของ Marketing ให้กับทางผู้ประกอบการได้ด้วยเช่นกัน จากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะก็คือเราก็ได้ทราบแล้วว่าสิทธิบัตรเนี่ยมีความสำคัญยังไง และการสืบค้นเนี่ยมีความสำคัญยังไง ดังนั้นก็จะมีคำถามคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นมาว่างั้นอย่างเงี้ยฉันจะได้เริ่มดำเนินการยังไงล่ะ ฉันจะจดยังไงดี การจดสิทธิบัตรเนี่ยนะคะ อย่างเช่นในประเทศไทย ถ้าเราต้องการขอรับความคุ้มครองนวัตกรรมของเราในประเทศไทย เราต้องยื่นคำขอรับสิทธิบัตรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา หลังจากนั้นกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะทำการตรวจสอบ นวัตกรรมของเรามีความใหม่ มีขั้นการประดิษฐ์ หรือประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้หรือไม่ ถ้าได้ก็จะรับจดทะเบียน และนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเมื่อมีผู้ใดมาละเมิดสิทธิบัตรเรา เราก็สามารถบังคับใช้สิทธิ์ฟ้องร้องกับผู้ที่ละเมิดเราได้เลย แต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสิทธิบัตรเป็นเรื่องเฉพาะรายประเทศ ถ้าคุณจดสิทธิบัตรที่ประเทศใด คุณได้รับความคุ้มครองแค่ประเทศนั้น อย่างเช่น คุณจดสิทธิบัตรประเทศไทย คุณได้รับการคุ้มครองในประเทศไทย แต่คุณไม่ได้รับการคุ้มครองในประเทศสิงคโปร์ ลาว เวียดนาม อินโดนีเซีย โดยสรุปแล้วนะคะ หากว่าเรามีนวัตกรรมของเราแล้วเราต้องการไปทำธุรกิจที่ประเทศใดเนี่ย เราควรไปจดสิทธิบัตรที่ประเทศนั้นๆนะคะ อย่างเช่นเรามีอยู่ 5 ประเทศอย่างเงี้ย เราก็จดสิทธิบัตรให้ครอบคลุมทั้ง 5 ประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมาก๊อปปี้หรือดำเนินธุรกิจในแบบเดียวกันกับเราได้ ดังนั้นการที่จดสิทธิบัตรครอบคลุมในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราดำเนินธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ